สวัสดีค่ะดีไซ
สวัสดีค่ะ
น์โอ้โหวันนี้จะมาทำอะไรอีกแล้วคะ
มาซื้อกล่องสุ่ม
ซื้อหรือดูพูดให้ถูกๆ มาดูมาดูไปค่ะ นี่ดีไซน์บอกว่าอยากมามากร้านนี้นะ อ่ะใช่ไหมร้านนี้ใช่ไหม ไปดูซิ มีเยอะมาก มาสร้างกิเลสอีกแล้วนะ พี่ยงฟูรู้จักไหมลาบูบูอ่ะ เนี่ย ตัวเบลเลอร์เลยมอลลี่ ลาบูบูกับมอลลี่ แล้วก็อะไรนะ อันเนี้ยลูก Baby Three เหรอ <laughs> ไปไปดูในร้านกัน ดีไซน์นี้อะไรอ่ะ
อืมไม่รู้
นี่อะไร
ห้าร้อย ห้าร้อย
จุ่มละห้าร้อย
คิมโม
ไหน
มั้ง
ใช่เหรอ
ไม่รู้
วีอะไร น่ารักนะ เจ็ดร้อยเก้าสิบ อันนี้เป็นแบบนี้ อันนี้อ่ะ อันนี้ผลไม้ใช่ป่ะ
จุ่มละสองร้อยเก้าสิบ
ไม่ทำไมอันนี้ถูกอันนี้อะไรอ่ะ เอาเป็นแบบนี้มันเล็ก สองร้อยเก้าสิบ Baby Cry พันห้าเก้าสิบเฮ้ยนี่ ดีไซน์ตัวนี้น่ารักเนาะดีไซน์ ตากด ตัวนี้ตากด เฮ้ย เยอะมากนะทุกคน Cry Baby Baby Cry แม่ชอบบอก Baby Cry Cry Baby อันนี้ของดีไซน์เวอร์ชันนี้ดีไซน์มีละ เป็ด ยังไม่มีใช่ไหมที่เต็มตัว อุ้ย น่ารักเนาะใส่ห่วงยาง
สติ๊กสามร้อยยี่ลอสเซอร์สามร้อย
น่ารัก นี่ไง นี่ไงใช่ไหมใช่ที่แม่อยากได้ไหมไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ได้อยากได้
ไม่ใช่ไม่ใช่
พออะไรบนบน
ฮะไม่ใช่อะไรนะ
แม่เคยอยากได้ตัวเนี้ยเธอ
อันนี้อะไรห้าร้อยเก้าสิบดีไซน์ ดีไซน์นี้ก็ห้าร้อยเก้าสิบ
ซื้อตัวหนึ่ง
ดีไซน์ตัวเบลอเลยจับดิเออห้าร้อยเก้าสิบตัวเบลอเลยอ่ะ
ต้องช่วยลูกหนากิ้ง
ฮะ จริงเหรอ เออ ตาขยับได้ด้วยห้าร้อยเก้าสิบบาท น่ารักอ่ะเนาะตัวเบลอเลยเนาะ เรื่องนี้อ่ะ
จริงเหรอ
เฮ้ย
ราคา
อันนี้ตัวอะไรกาฟู ตัวอะไรเนี้ย
ปลากระเบนมั้ง
บ้า ถามจริง อันนี้ถามจริงมันคือตัวอะไร
กระเบน
เฮ้ย มัน
จระเข้เปล่าไม่รู้อะ
ไม่ใช่มันมีข้างหลังอะไรวะ ตัวอะไรวะ ไดโนเสาร์เหรอทำไมมันเป็นอย่างเงี้ย
ฮะ
ทำไมมันเป็นอย่างเงี้ย
ทำไมหางมันด้วนอะ
มันเหมือนแมวน้ำเนาะ มัน
มาน้ำไม่ใช่เนี่ย
เออ ม้าน้ำ เออใช่ไหม ม้าน้ำแต่มันมีข้างหลังอะ
ก็เนี่ยใช่แล้วมาน้ำมันมีปีกไหมเนี่ย
ฮะ นี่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 ปลาหมึกปลาหมึกใช่ไหมฟูออกมาดิ ใช่ปลาหมึก เฮ้ยน่ารัก น่ารักเนาะ เออ เนี่ยปลาหมึกดีไซน์ ดีไซน์ปลาหมึก <laughs> ดีไซน์ปลาหมึก
ทำไมมันดูแปลกๆวะน่ะ
มันคือกล่องนี้ใช่ไหมกล่องนี้
ทำไมถูกจัง
ห้าร้อยเก้าสิบบาท น่ารักนะ แต่แม่ว่าอีอันเนี้ยอีอันนี้ตัวเบลอ เนี่ย อันนี้อะไร อันนี้อะไรเฮ้ยมันมีเยอะมาก อันนี้ก็ห้าร้อยเก้าสิบอันนี้อะไรดีไซน์ อันนี้มันแบบนี้
ไม่รู้อะ
เฮ้ยมันมีเยอะอ่ะ มันไม่รู้
ฝั่งโน้นก็มีอีกนะ
มันมีที่เราไม่รู้จักเยอะแยะไปหมด ยังไงบางอันเขามีตัวอย่างให้ดู ไปไปดูฝั่งโน้นกันเยอะมากทุกคน เฮ้ยอันนี้เป็นเป็นเป็นแบบนี้ ไปไปดูฝั่งโน้นกัน น้องนี่ก็น่ารักนะ น้องเนี่ยน้องเนี่ย อันนี้เท่าไหร่แปดร้อยห้าสิบ
เอี่ยม
เราดูตัวอย่างมันได้นะ อันนี้เหลือกล่องเดียว ดีไซน์อันนี้เหลือเจ็ดเจ็ดร้อยเก้าสิบเหลือกล่องเดียว ดูหน้าตลก
ก็ตัวตลก
อืม น่ารักแบบตลกตลก ไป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 ไหนไปดูดิไปดูดิฝั่งโน้นมีอะไรนี่ไง Baby Three
ไอเฮมลาบูบูตัวข้างบน
เท่าไหร่ไปดูดิ Baby Three วี สอง
สามร้อยแปดสิบ
ถูกมาก ดีไซน์ถูกมาก ดีไซน์จุ่มมาเท่าไหร่รู้ไหมทุกคนห้าร้อยเก้าสิบ
ว่าแต่
เพราะว่ามันที่เราเราไปจุ่มใกล้บ้านไงมันก็เลยแพง
ปะกุ้งอาเนียก็มีนะ
ฮะ ไหนอะเอออันเนี้ยห้าร้อยยี่สิบทำไมแพงอะกัมพู
ไม่รู้
แสดงว่าแล้วมันแล้วแต่ลิขสิทธิ์ไงมันก็มีถูกแพงแล้วตัว
ไอเฮมลิกซี
แล้วแต่ลิขสิทธิ์เขาถูกหรือแพงเฮ้ยหมู
มีหอย
ไหน
ลาพี
เออแมวกวักแม่อันนี้อะไรอะซ้ายซ้ายนี้อะไรอะหมูหมูเนี่ยเจ็ดร้อยห้าสิบเนี่ย
ที่จะซื้อ
เนี่ยทุกคนหมูทุกคนมันคือหมูอ๋อมันต่างกันแค่สีชุดโอ้ยอันนี้ก็น่ารักดีไซน์อันนี้น่ารักสามร้อยแปดสิบฮะฮะ
เอเลี่ยนเอเลี่ยนโบบู
ลาบูบู เท่าไหร่อันเนี้ย
เอ่อ
อ๋ออันนี้คล้ายๆที่พ่อป๋องซื้ออ๋อไม่ใช่ไม่ใช่
สามร้อยห้าสิบ
ฮะฮะเก้าร้อยเก้าสิบบาทอันเนี้ยมีสายให้เลยเหรอ
ใช่
วิเลิศเนาะสายเนี่ยแล้วมันใส่อะไรได้ไหมไม่ได้เป็นแค่สะพายแบบน่ารักน่ารักเฉยๆนี่น่ารัก
อันนี้คุ้มกว่า
นี่ดีไซน์นี่มันแบบเฮ้ยนี่ก็สวยอันนี้อะไรไม่รู้
ไม่เอานี่
อันนี้คุ้ม
สับปะรดเนี่ย
ห้าร้อยเก้าสิบเอง
<laughs> นางฟ้าน้อยอันนี้ก็น่ารักใช่แม่ว่านั้นคุ้มสุดน่ารักด้วย
อย่าเสียตังค์
<laughs> อันนี้อะไรดีไซน์รู้จักไหม
ใจไหน
แปลกๆเยอะแยะที่เราไม่รู้จัก
นี่ไงแม่ทีวีอ่ะ
ไหนอ๋อนี่แม่ชอบอันนี้นี่แม่ชอบอันนี้หุยลาบูบูสามพันแปดเก้าสิบ
What the hell dude?
เนี่ยแม่ชอบอันนี้ห้าร้อยเก้าสิบเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อนมันมีกี่แบบ
เนี่ย
นี่ไง
ลาบูบู
มีหกแล้วก็ secret หนึ่งตัวอะไรไม่รู้อันเนี้ยดีไซน์ไม่สนใจนะทุกคน
มะนาวมะนาวเปรี้ยว
เหรออันนี้สีชมพูก็สวยนะสีชมพูหน้ามันเหมือนกันไหมอ่ะอ๋อหน้ามันเหมือนกัน
รู้สึกสงสารตุ๊กตาที่มันอยู่ในนี้
อ๋อหน้าเหมือนกัน ต่างแค่ชุดหน้าเหมือนกันต่างแค่ชุดอันนี้ก็น่ารักเนี่ย <laughs> ดีไซน์แม่ชอบปลาหมึกหน้ามันเหมือนกันไหมเฮ้ยแต่ตาคนละสีอันนี้ตาสีนี้เนี่ย
ไอ้มิกกี้เมาส์เยอะ
ปลาหมึกตาสีนี้ตาคนละสีแต่ว่าหน้าเหมือนกันหนูจับมาดูดิหนูจับตัวนั้นมาดูดิเออหน้าเหมือนกันแต่ตาคนละสีเนาะเหมือนกันหมดต่างกันแค่ตาแต่อันนี้เหมือนกันอ่ะนี่ตอนนี้ดีไซน์เลือกอยู่นะคะทุกคนยังตัดสินใจไม่ได้ว่าจะเอาอะไรดีนะเมื่อกี้ไปดูดอกไม้คิมมอนมานะตอนแรกจะเอาดอกไม้คิมมอนตอนนี้เปลี่ยนใจอีกแล้วนะนี่ลังเลอยากได้อันนี้อะไรนะ
อยากได้มะพร้าว secret แล้วก็
อ๋ออยากได้มะพร้าว
พีช
secret peach อยากแบบต้องบอกว่าอยากได้ทุกตัว เดี๋ยวมันจะได้ตัวที่ไม่อยากได้
อยากได้ทุกตัว
ตอนนี้คืออยากได้อันนี้แล้ว คือเปลี่ยนใจละดอกไม้ไม่เอาแล้วใช่ไหม คือต้องบอกว่าคือมันมีเยอะมากนะแบบว่าไม่รู้จะเลือกอะไรดีอะเลือกไม่ถูกเพราะว่าด้วยความที่ว่าแม่กุ้งให้แค่หนึ่งกล่องเนาะให้เขาเลือกหนึ่งกล่องเนาะอันนี้คือพ่อป๋องจะซื้อให้พ่อป๋องจ่ายเงินให้นะแล้วหลังจากนี้ถ้าเขาอยากได้คือเขาต้องเก็บเงินซื้อเองนะเพราะว่าก่อนหน้านี้โดนโกงลาบูบูไปพันหนึ่งนะทุกคนไปสั่งในเพจปลอมโดนโกงไปแล้วนะ อ่ะอันนี้พ่อป๋องก็เลยซื้อปลอบใจให้เนาะเพราะว่าตอนแรกสั่งลาบูบูให้เขาแล้วโดนโกงอันนี้ก็เลยปลอบใจแต่หลังจากเนี้ยต้องเก็บเงินซื้อเอง <laughs> เพราะว่ามันเป็นของสะสมมันไม่ได้แบบมีประโยชน์อะไรไอ้นี่ทางการเรียนหรืออะไรอย่างนี้เนาะ มันเป็นแบบว่าความสุขทางใจของสะสมก็เก็บเงินซื้อเอง
เขาห้ามเขย่า เขาห้ามเขย่า
อืมเดี๋ยวมารอดูกันตอนนี้เขาเลือกอยู่ว่าเจ้ากล่องไหนนะคะทุกคน ได้แล้วนะคะทุกคนไหนขอดูหน่อยสรุปว่าดีไซน์อะไรมาคะนี่เลยคิมมอนเวอร์เลยนะคิมมอนผลไม้เนาะไปเดี๋ยวเราค่อยกลับไปแกะที่บ้านนะทุกคนเดี๋ยวมาลุ้นกันว่าดีไซน์จะได้ ผลไม้อะไรนะคะทุกคนไปกลับบ้าน go home